เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ ห่างหายกันไปนานวันนี้มาแลกเชลนะครับ อยู่ดีก็มีโปรออกมานะ โปรโมชั่นแลกเชลครับ นักเตะต่ำกว่าอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ หนึ่ง ไอ ดี แลกได้ สอง ครั้งนะ ครั้งละเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ต่ำสุดก็ ห้าสิบ นะครับ โอเค สิ่งที่เราจะได้มันก็คือนะครับ การ์ดปีนักเตะ สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็ ปี EC นะครับ คนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม นะครับ นี่เขาก็คัดมาให้ดูว่ามีใครบ้างนะครับ ขอดูตัวเด็ดๆหน่อยนะ หลังจากดูด้วยความรวดเร็วแล้วนะครับ แพงสุดน่าจะเป็นพอล Pogba นั่นเองนะครับ โอเค ขอให้ได้ละกันนะครับ บวกห้าถึงบวกเจ็ดครับ แลกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อึ๊บ อ่า Pogba บวกเจ็ด ก็ดีนะครับแต่มันจะไปได้เหรอ โอเค ใบแรกไป เฮ้ย บวกเจ็ด <laughs> บวกเจ็ด กิมิเนสเหรอ อ่านผิดขออภัยนะครับ อือหือ นี่ขนาดตัวที่บวกเจ็ดแล้วค่าพลังแปดสิบห้านะ ว่า Pogba บวกเจ็ดขนาดไหนครับผม ไปครับ โอ้โห บวกหกนะครับ บาร์คลีย์นะครับ playmaker ของเอเวอร์ตันนั่นเองครับ ถือว่าไม่ได้บวกห้านี่ก็ดีใจแล้วนะครับ แต่ถ้าใครได้บวกห้าแต่ว่าตัวแพงแบบ Pogba อะไรอย่างนี้ก็น่าจะดีกว่านะ โอเค ก็มาเปิดให้ดูกันนะครับ ส่วนนี้ก็ลาเพื่อนทุกคนไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ